หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน 4 สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424 หรือ 0903450133
คู่พี่พีทกับพี่โฟพี่พีทกับพี่โบวี่เรามีหลายคู่แล้วก็มีหลายรสชาติก็มีครบทุกรสนะครับ ก็อยากให้ติดตามกันเพราะว่าเรื่องนี้ทุกคนตั้งใจมาก รวมถึงผู้กำกับด้วยรวมถึงทีมงานทุกคนด้วยนะครับ ก็อยากฝากละครเรื่องนี้ไว้ 21 เมษายนนี้ครับ
เรื่องนี้เรา character เป็นยังไงคะ
ผมเล่นเป็นหมอครับ
อืม
เป็นหมอรักษาคนอยู่ที่โรงพยาบาลเยอะเหมือนพี่พีท
ไม่ต้องไปแย่งชิงกับใครเขา
จริงๆก็อิจฉาเหมือนกันอยากเล่นบทพี่พีทมากนะฮะ
กระโดดมารับงานละครช่อง 8นี่มีให้คุยกับโพลิพัทป่ะ
มีครับก็ก่อนที่จะได้มาเล่นเรื่องนี้ก็มีติดต่อไปทางโพลิพัทผู้ใหญ่ทางโพลิพัทก็ ให้มาเล่นครับ ก็อยากขอบคุณพี่ก้องปิยะนะครับที่ให้ผมมาได้เล่นละครเรื่องนี้ครับ
ก็คือไม่มีปัญหากับทางต้นสังกัดเก่า
ไม่มีครับจริงๆโพลิพัทเราเปิดเสรีครับ ถ้าสมมติจะเอานักแสดงในสังกัดไปเล่นอะไรก็สามารถเอาไปเล่นได้หมด เพราะว่าโพลิพัทเราไปได้ทุกช่องครับ แล้วก็แค่แบบบอกกันว่าแบบขอเด็กคนนี้มาเล่นนะอะไรเงี้ยแล้วผู้ใหญ่ก็จะพิจารณาบทให้ว่าแบบ จะเล่นได้ไหมอะไรเงี้ยถ้าเล่นได้เขาก็จะให้มาครับ
แต่สัญญาเรายังอยู่แบบ
ผมเพิ่งต่อสัญญาไป5 ปีครับ
อืม
ใช่ครับเพิ่งต่อไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองครับ
ได้ร่วมงานกับทีมงานใหม่ๆเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าได้ออกจากบ้านก็รู้สึกดีครับ เพราะว่าจริงๆผมเล่นกับโพลิพัทมาตลอดเพิ่งได้ออกมาเมื่อปีที่แล้วเองมั้งอันนี้ก็เป็นโอกาสที่2ที่3แล้วที่ได้เล่นกับนอกค่ายก็รู้สึกว่า เราได้ประสบการณ์ดีๆจากทีมงานแต่ละฝ่ายแบบบางทีบางทีมงานเราก็ทำงานไม่เหมือนกันครับระบบงานจะไม่เหมือนกันแต่ว่าก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ
หลังจากนี้มีละครนอกค่ายติดต่อเข้ามาอีกไหม
มีครับก็มีของช่อง8นี่แหละแต่ว่าคิวไม่ได้ เพราะว่าเปิดกับโพลิพัทไปเรื่องหนึ่ง
อ๋อ อืม
จะ fitting วันนี้เลยเดี๋ยวผมบวงสรวงเสร็จผมไป fitting เลยครับ
เรียกว่างานละครเรายังแน่นอยู่
ก็ตอนนี้ก็3เรื่องครับ ใช่ก็โอเคครับ
เหมือนจะได้เห็นเราเยอะขึ้นในหน้าจออะไรอย่างงี้ช่วงนี้
โอ้ก็ดีใจมากครับที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสก็ขอบคุณด้วยนะครับ
ค่ะ โอเคนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระแม็กซ์ออร่าเซรั่มเซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424